สวัสดีค่ะ เอ่อคำว่า four oh one k เนี่ย ได้ยินบ่อยมากเลยนะคะ โดยเฉพาะในหนังหรือซีรีส์อเมริกัน จนมีคนใน Reddit เขาถามมาว่า เอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่
ครับผม
วันนี้เราเลยจะมาเอ่อเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ เพราะจริง ๆ แล้ว four oh one k มันไม่ใช่แค่แผนออมเงินธรรมดาธรรมดา แต่มันสะท้อนภาพใหญ่เลยนะ ว่าวิธีการวางแผนเกษียณของคนอเมริกันมันเปลี่ยนไปเยอะ
อืม ใช่ครับ
จากที่เมื่อก่อนนู้น บริษัทหรือนายจ้างดูแลให้เป็นหลักผ่านพวกเอ่อระบบบำนาญใช่ไหมคะ
ครับ pension แบบเดิม
ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้เหมือนภาระความรับผิดชอบต่างๆ เนี่ยมันย้ายมาอยู่ที่ตัวลูกจ้างเองมากขึ้นเยอะเลย วันนี้เราก็จะมาดูกันค่ะว่า เอ๊ะมันทำงานยังไงทำไมเราต้องเข้าใจมัน โดยดูจากข้อมูลที่เราเตรียมมากันนะคะ
ครับผม คือถ้าเอาแบบพื้นฐานเลยนะ four oh one k ก็เป็นแผนออมเพื่อเกษียณที่พนักงานจะได้จากนายจ้าง ไม่ใช่โครงการของรัฐบาลนะครับ
อ๋อค่ะ
ชื่อมันก็มาจากตัวกฎหมายเลย มาตรา สี่ศูนย์หนึ่งเค ในประมวลกฎหมายภาษีของสหรัฐ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ คือการที่มันค่อยๆ เข้ามาแทนที่ระบบบำนาญแบบเดิม หรือ pension
อือหือ
ซึ่งแต่ก่อนเนี้ยความเสี่ยงการจัดการเงินก้อนเนี้ยเป็นภาระของบริษัทหมดเลย แต่พอเป็น four oh one k ปุ๊บอืมความรับผิดชอบความเสี่ยงต่างๆ มันถูกผลักมาให้พนักงานแต่ละคนรับไปเต็มๆครับ
เข้าใจเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มดูที่กลไกการทำงานแบบง่ายๆก่อนนะคะ คือพนักงานก็เลือกว่าจะให้หักเงินเดือนกี่เปอร์เซ็นต์ เข้าบัญชี four oh one k ใช่ไหมคะ
ครับผม
แต่ที่มันแบบว้าวสุดๆ เลยที่หลายคนพูดถึงกันเยอะๆ ก็คือ ส่วนที่เรียกว่า employer match
ใช่เลยครับ อันนี้สำคัญมาก
หรือเงินสมทบจากนายจ้าง คือว่ากันง่ายๆ มันเหมือนเงินฟรีเลยหรือเปล่าคะ แบบว่าเป็นโบนัสพิเศษที่เราจะได้ก็ต่อเมื่อเราใส่เงินของเราเข้าไปก่อน
ถูกต้องครับ เหมือนเงินฟรี หรืออาจจะมองว่าเป็นการขึ้นเงินเดือนทางอ้อมก็ได้นะ
อ๋อ ยังไงคะ
สมมติเงินเดือนเราปีละ หกหมื่น ดอลลาร์ บริษัทมีนโยบายสมทบให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเราเลือกหักเงินเราเข้า four oh one k ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์หรือ สามพัน ดอลลาร์เนี่ย บริษัทก็จะใส่เงินของเขาเพิ่มให้อีก สามพัน ทันทีเลย
โอ้โห เท่ากับว่าปีนั้นเรามีเงินเข้าบัญชีเกษียณ หกพัน ดอลลาร์เลย ทั้งๆที่เราใส่ไปแค่ สามพัน
ใช่ครับ เงินมันเพิ่มเป็นเท่าตัวทันทีเลย ซึ่งถ้าเราไม่เข้าร่วมหรือใส่ไม่ถึงเกณฑ์ที่จะได้ match สูงสุดเนี่ย ก็เหมือนเราปฏิเสธเงินก้อนนี้ไปฟรี
โห จริงด้วยค่ะ เสียดายแย่เลยนะคะเนี่ย
ๆ น่าเสียดายมากครับ เหมือนทิ้งเงินเดือนส่วนเพิ่มไปเลย
ค่ะ พอเราตัดสินใจใส่เงินแล้วมันก็มีเรื่องภาษีเข้ามาเกี่ยวข้องอีกใช่ไหมคะ เห็นว่ามี สอง ทางเลือกหลัก
ครับผม มี traditional four oh one k กับ Roth four oh one k
ๆ ค่ะ มันต่างกันยังไงคะ
ตัว traditional เนี่ย เงินที่เราใส่เข้าไปเนี่ย จะถูกหักก่อนเอามารวมคำนวณภาษีเงินได้ประจำปี
อ๋อ ก็คือช่วยลดภาษีที่เราต้องจ่ายในปีนั้น
ใช่ครับ ลดภาระภาษีปัจจุบัน แต่ว่าตอนที่เราเกษียณแล้วถอนเงินก้อนนี้ออกมาใช้เนี่ย เราจะต้องเสียภาษีณตอนนั้น ตามอัตราภาษีของเราในอนาคต
ๆ อืมหืม แล้ว Roth ล่ะคะ
ส่วน Roth เนี่ยจะกลับกัน คือเงินที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเป็นเงินหลังจากที่เราเสียภาษีไปแล้ว
อ่า ก็คือไม่ได้ช่วยลดหย่อนภาษีตอนนี้
ถูกต้องครับ ไม่ได้ลดหย่อนตอนนี้ แต่ข้อดีคือตอนเกษียณถ้าเราถอนเงินออกมาตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับ เงินต้นบวกผลตอบแทนทั้งหมดที่ถอนออกมา จะปลอดภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้โห ดีจัง
ครับคำถามสำคัญเลยก็คือ เราคิดว่าอยากจะจ่ายภาษีตอนนี้ หรือรอไปจ่ายทีหลังตอนเกษียณ
อืม
มันก็ขึ้นกับการคาดการณ์รายได้ แล้วก็อัตราภาษีของเราในอนาคตเทียบกับปัจจุบันด้วยครับ ไม่มีคำตอบตายตัวว่าแบบไหนดีกว่ากัน ต้องดูสถานการณ์แต่ละคน
น่าคิดค่ะ แล้วทีนี้ไม่ว่าจะเลือกแบบไหนก็ตาม เงินที่ใส่เข้าไป มันไม่ได้นอนรอเฉยๆในบัญชีเหมือนฝากออมทรัพย์ใช่ไหมคะ อันนี้เหมือนจะเป็นจุดที่หลายคนอาจจะเข้าใจผิดหรือพลาดไป
ใช่ครับ อันนี้คือหัวใจสำคัญอีกอย่างเลยที่ต้องย้ำกัน คือ สี่ศูนย์หนึ่ง เค เนี่ยมันเป็นบัญชีเพื่อการลงทุน
เพื่อการลงทุน
ครับ เงินที่เราใส่เข้าไปไม่ว่าจะก่อนหรือหลังภาษีก็ตาม มันต้องถูกนำไปเลือกลงทุนต่อ จากตัวเลือกหรือเมนูการลงทุนที่นายจ้างเตรียมไว้ให้ ไม่งั้นเงินมันก็จะกองอยู่เฉยๆ ไม่ได้งอกเงยอะไรเลย
อ้าวเหรอคะ นึกว่าใส่เข้าไปแล้วมันจะโตเองซะอีก
ไม่เลยครับ อันเนี้ยเป็นความเข้าใจผิดที่อันตรายมาก มีเคสที่น่าเศร้าเลยนะ บางคนใส่เงินต่อเนื่องมา สามสิบ ปี แต่ไม่เคยเข้าไปกดเลือกเลยว่าจะลงทุนในอะไร
สามสิบ ปีแล้วแล้วผลเป็นยังไงคะ
ผลก็คือตอนเกษียณเขาได้เงินคืนแค่เท่ากับจำนวนเงินที่เขาใส่เข้าไปสะสมมาทั้งหมด หรือบางทีอาจจะน้อยกว่าด้วยซ้ำถ้าหักค่าธรรมเนียมต่างๆ ออกไปแล้ว
โอ้โห น่าเสียดายมาก ๆ เลยนะคะ เท่ากับว่าเงินเฟ้อกินเงินต้นไปหมดเลย
ใช่ครับ มันเน้นย้ำเลยว่าการเลือกลงทุนเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง ไม่ใช่ทางเลือกเสริม คือถ้าไม่เลือกก็เหมือนไม่ได้ใช้ประโยชน์จาก สี่ศูนย์หนึ่ง เค อย่างเต็มที่เลย
แล้วปกติตัวเลือกการลงทุนที่นายจ้างมีให้มันมีอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ส่วนใหญ่ก็จะแตกต่างกันไปบ้างนะครับ แต่ที่มักจะมีก็เช่น พวกกองทุนรวมที่ลงทุนตามเป้าหมายเกษียณ หรือ Target Date Funds
อ๋อ ที่มันปรับความเสี่ยงให้เองตามอายุเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สะดวกดีสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลา หรือไม่รู้จะเลือกอะไร อีกแบบก็พวกกองทุนดัชนี หรือ Index Funds ที่ลงทุนล้อไปกับตลาดรวมๆ พวกนี้มักจะค่าธรรมเนียมถูกหน่อย
ค่ะค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วเอ่อโลกของ สี่ศูนย์หนึ่ง เค มันก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลยนะคะ อย่างล่าสุดนี่มีประเด็นร้อนเรื่องเอ่อคริปโตใช่ไหมคะบิตคอยน์
อ่าใช่ครับ เรื่องบิตคอยน์นี้เป็นประเด็นใหม่ที่น่าสนใจมาก เมื่อประมาณปี สองพัน ยี่สิบสอง บริษัทจัดการกองทุนยักษ์ใหญ่อย่าง Fidelity เนี่ยเขาเริ่มอนุญาตให้บางแผน สี่ โอ หนึ่ง เค ของเขา สามารถจัดสรรเงินส่วนหนึ่งไปลงทุนในบิตคอยน์ได้
แต่เหมือนจะมีจำกัดเพดานไว้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ เขาจำกัดไว้ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต ซึ่งการจำกัดเพดานไว้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันก็สะท้อนในในแล้วว่า แม้แต่ผู้ให้บริการเองก็มองว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่ อืม เสี่ยงสูงมาก
ใช่ค่ะ แล้วทางหน่วยงานรัฐอย่างกระทรวงแรงงานสหรัฐ เขาก็ออกมาเตือนเรื่องนี้ด้วยนี่คะ
ก็ออกมาเตือนแรงเลยครับ เตือนนายจ้างว่าต้องพิจารณาให้รอบคอบมาก ๆ เรื่องความรับผิดชอบตามกฎหมาย fiduciary duty นะครับ ถ้าจะเสนอทางเลือกการลงทุนที่มันผันผวนสูงขนาดนี้ และยังไม่มีประวัติผลงานในระยะยาวมายืนยันว่ามันเหมาะกับการออมเพื่อเป้าหมายสำคัญอย่างการเกษียณ
ก็น่าคิดนะคะ คือมองได้สองมุมเลย ฝั่งที่ชอบก็อาจจะมองว่า โห มันมีโอกาสทำกำไรสูงนะ อาจจะช่วยเร่งให้เงินเกษียณโตเร็วขึ้น
ครับ
แต่อีกฝั่งก็คงกังวลเรื่องความผันผวนที่มัน โอ้โห สูงมากๆเลย ไหนจะเรื่องกฎระเบียบที่ยังไม่ชัดเจนอีก
ถูกต้องครับ มันเป็นสินทรัพย์ที่ยังใหม่มาก ๆ เมื่อเทียบกับเป้าหมายการลงทุนระยะยาว สามสิบถึงสี่สิบ ปีเพื่อการเกษียณ
อืม มันก็เป็นเรื่องที่ต้องชั่งน้ำหนักดีๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ยังถกเถียงกันอยู่เยอะครับว่าจะหาจุดสมดุลตรงไหน
ค่ะ งั้นก่อนจะจบกัน เรามาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญของ โฟร์ โอ วัน เค ที่น่าจะจำกันง่ายๆ สัก ห้า ข้อดีไหมคะ
ได้เลยครับ
ข้อแรกเลยก็คือ โฟร์ โอ วัน เค เป็นแผนออมเกษียณส่วนบุคคลที่เราได้ผ่านนายจ้าง ไม่ใช่ของรัฐนะคะ ข้อ สอง เงินสมทบหรือ employer match เนี่ยสำคัญมาก เหมือนเงินฟรีต้องพยายามคว้าไว้ให้ได้
ครับผมสำคัญสุด
ข้อ สาม คือต้องตัดสินใจเรื่องภาษีว่าจะเลือกแบบ traditional หรือ Roth อันนี้ต้องดูสถานการณ์ตัวเอง ข้อ สี่ อันนี้สำคัญมากๆๆๆๆๆๆเลย คือต้องเลือกลงทุนเองนะคะ เงินไม่โตอัตโนมัติ
ๆ อันนี้ย้ำเลยครับต้องเลือก
และข้อ ห้า โลกของ สี่ศูนย์หนึ่ง เค มันก็ไม่หยุดนิ่ง มีอะไรใหม่ๆ มีความท้าทายใหม่ๆ เข้ามาเรื่อยๆ อย่างเรื่องคริปโตที่เราคุยกัน
ครับผม ภาพรวมที่อยากจะเน้นย้ำอีกครั้งก็คือ การเปลี่ยนแปลงจากระบบบำนาญมาเป็น โฟร์ โอ วัน เค เนี่ย มันคือการส่งมอบความรับผิดชอบครั้งใหญ่จริง ๆ ในการวางแผนอนาคตทางการเงินหลังเกษียณ จากเดิมที่อยู่กับนายจ้าง มาสู่พนักงานแต่ละคนเต็มๆเลย
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจนะคะว่า ในเมื่อความรับผิดชอบมันย้ายมาอยู่ที่เรามากขึ้น แถมยังมีความซับซ้อนใหม่ๆ อย่างเรื่องการลงทุนแปลกๆ หรือสินทรัพย์ใหม่ๆ เข้ามาอีกเนี่ย เออ ทักษะความรู้หรืออาจจะเป็นระบบสนับสนุนแบบไหนกันที่คนยุคนี้จำเป็นต้องมี เพื่อจะจัดการอนาคตการเงินหลังเกษียณของตัวเองให้ได้ดี ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่คนรุ่นพ่อรุ่นแม่เราในยุคที่มีบำนาญไม่เคยต้องกังวลเลยก็ได้นะคะ